คนที่เสพยาเสพติดแล้วคลุ้มคลั่งเนี่ยมัน ก็เป็นภัยของชาวบ้าน
ครับ
ใครเห็นก็ต้องแจ้งตำรวจตอนนี้ตำรวจและก็สาธารณสุขเนี่ยเขาจะ
อันนี้ก็นะแม่
บ้านอะไรมันเฮ็ดไปเบิดเจ้าตู้เตียงอะไรก็มุนเบิดแล้ว อันพวกม่วนของใส่ของหยังบ่มีเรื่อง
เดี๋ยวนะคือปัญหายังก่อนนะบอกไม่ได้บอก
ม
ชัดัๆมันนี่คือไผ
นขามันตี
ลูก
อันร้านตีร้าน
หลาน
อ๋อหลาน
ลูกสาว
ลูกสาว
ครับผม
อายุหลายปานไหน
ถ้าหกไปแล้ว
ยายเฒ่าๆพ่อใหญ่เฒ่าๆนี่มันตี
แม่นแม่มันก็ตีจนขี้ขลาดตีแม่นบ่ทนในแต่เย็นนี้เฮ็ดจังได๋ก็จะตีแม่นว่าข้อย
ตี
ขึ้นกะตี
บ่ว่านำ
ขึ้นก็ตีลูกตี
มันคือก็ตีลุง
กะตีลูกหัว
ยาย
ตียายนำยายก็ไปหาหมอไปโรงพยาบาลอยู่คือกันนะ
แตกเย็บ 4เข็มพ่อใหญ่ว่าเขาตัดไหมนี่ค่ะ
ครับ
พ่อใหญ่ก็ถือตีบ่นี่
แม่นค่ะ
ตีนแล้ว
นี่ยังบ่ใส่เสียดอกเงียบตับเดียว
โอ
นอดเล็กนอดหยัง
้ เอาละ
เบิดเหรอ
อยู่มันอยู่บ้านไหน
อยู่หันนาอยู่นำหันนากลางเว้นมันนอนอยู่หน้า ก็เที่ยวไปเที่ยวมา
เอาละ ปัญหามันเกิดจากหยังมันเป็นโรคประสาทบ่หรือจังได
ยาค่ะ
อ๋อยาเสพติด
ค่ะ
ตีตั้งแต
อ๋อ่
อันเข้าโรงเรียนตั้งแต่ม.2 พุ่นม.2 ครึ่ง
ยาเสพติดอีกล่ะโอ้
จริง
อ่ะยายอยากเว้าหยังเว้าใส่โซเชียลผมนี่แหละคือปัญหาที่ตามหลักแล้วผมก็ มันเหลือใจล่ะมันอดบ่ได้ล่ะปัญหาแบบนี้เขามาหาผมสิว่าไอ้น้องฟังไอ้มาทุกมื้อเด้ มีทุกมื้อแม่นี่ล่ะบรรยากาศแม่พอนี่ล่ะจังซี่ทุกมื้อ
เดี๋ยวบ่ทนบ่ทานเฮ็ดจังได๋อดทนมันบ่ได้
ผม
มันจึงจังไดมึงผ่านเว้าอยู่คู่มื้อคู่เช้าคู่แลงอยู่แต่มันบ่อยู่
ใกล้ออกใกล้เขา
เดี๋ยวให้ผมถามก่อนว่าตำรวจพื้นที่เพิ่นได้ไปดำเนินการจับกุมให้บ่
อุ้ยเพิ่นว่า100เทื่อเหรอยายมานี่100เทื่อ
มานัดวันที่25ก็บ่เห็น
ฮะ
ว่าวันที่25สิไปเอาโตก็บ่เห็นออกไป
คันไปเพิ่นก็ไปซื่อๆเพิ่นว่าเอาบ่ได้ดอกยายคันบ่พันพอ100เม็ดแต่ว่า
จักสิว่าจั่งใด
จังสิจับได้เพิ่นว่าจังซี่ ยายบ่ได้เกี่ยวกับยาได้ยาย
เดี๋ยวยายฟังขั้นตอนก่อนเนาะยายเงียบข้าวหนึ่งพอเงียบข้าวหนึ่งเอื่อยผมจะอธิบายขั้นตอนให้ฟัง คือตอนนี้เนาะ ด้วยเข้าใจว่ามองเห็นผมว่าเป็นที่พึ่ง ผมต้องขอบคุณนะอันดับแรกผมต้องขอบคุณพ่อคุณแม่
แม่
เขา
และ
ค่ะ
แนะนำ
ไทบ้านที่เห็นว่าจอนนี่ที่สีซอยเหลือใด
เขาแนะนำมาผีละ
นะผมต้องนำเรียนให้เบอร์ทราบเป็นข้อมูลเบื้องต้นก่อนว่า ผมนี่เป็นแค่ข้าราชการตำรวจสันผู้น้อยนายดาบ ถามว่าผมมีอำนาจจับกุมบ่ผมมีอำนาจจับกุมตามปวีอาญาและพรบยาเสพติดบางฉบับอย่างบางข้อนะครับน้องแม่เนาะ ซึ่งกระบวนการดังกล่าวนี่ถามว่า ขั้นตอนการจับกุมของผมเนี่ยมันก็ต้องตาม ระเบียบและขั้นตอนอีกหลายหลายแบบหลายแผนอีก คันผมไปเฮ็ดขามหน้าขามตาเขาเดี๋ยวพี่น้องทางอื่นเขาสิว่ามึง action จังซั่นจังซี่เข้าใจบ่ ปัญหาค่าผมซึ่งนี่อึดอัดน้ำตาสิใจผมนี่คือเฮาเห็นความเดือดร้อนของประชาชนจังซี่มาหาเนี่ยเฮา เฮา เป็นทุกข์คือกันเด้ เข้าใจคันคือยังพ่อกับแม่เป็นพี่เป็นน้องบางทีเราน้ำตาเลย เห็นความเดือดร้อนแต่ผมเนี่ยอยากซอย ด้วยมันก็ซอยได้ซ้ำระดับหนึ่ง ก็เอาเป็นว่ามื้อนี้ผมได้ถ่ายคลิป ให้พี่ให้น้องเฮาทั่วประเทศเพิ่นได้เห็นรถ ว่านี่คือปัญหาสังคมของรากหญ้าปัญหายาเสพติดที่มันบ่เคยลดลง แล้วเราก็บ่แก้ให้มันเบ็ดเสร็จเด็ดขาด มันคาราคาซังอยู่พอปานนั้นกฎหมายก็อ่อน คันว่าจังซี่ไทบ้านเขามาหาเจ้านี่อ่ะ คือบ่ให้มันแล้วจบในกระบวนการของทางราชการหน่วยงานต่างๆไปเลยแม่นบ่ล่ะพอ ถามว่าตำรวจพื้นที่ผมก็บ่ได้ตำหนิเขาดอกบางครั้งเขาอาจจะมีก็คืออาจจะเข้าใจคล้ายๆผมก็ได้หรือบางครั้งเขาอาจจะจับมาบำบัดก็บ่บำบัดให้จังซี่นะ
แม่น
มันก็ได้แต่เหลือใจแล้วแม่จักสิว่าจังไดเอาจังซี่เบื้องต้นผมสิโทรหาเจ้านายใหญ่เบิ่งก่อนเด้อ ว่าเพิ่นสิซอยพ่อกับแม่ได้บ่ตอนนี้พักอยู่จังไดกินอยู่จังได
ไปหลีอยู่เฮือนผู้นั้นผู้นี้แน่
อยู่ยากกินยากนอนเรือนก็บ่ได้นอนได้ไปนอนอยู่เรือน
ละเฮือนบักนั้นมันอยู่กับผู้ใด
มันก็คือเพิ่นสิไปอยู่ทงมันไปอยู่ทงก็ไปตีขาพ่อใหญ่ก็ไปเผาจักรยานเพิ่น ก็เวลาขอเงินบ่ได้นะคะ
คือตอนนี้เนาะ
ส่วนมากไปอยู่ทงหน้า
เจ้านายผมเพิ่นสิคิกออฟวันที่1นี่เป็นโครงการใหญ่ของการเอาผู้ป่วยยาเสพติดเนี่ยผู้เสพยาเสพติดไปบำบัดไปรักษา นะ เบื้องต้นผมก็เคยเข้าคุยกับเพิ่นอยู่ เพราะว่าผมก็เล็งเห็นปัญหายาเสพติดผมก็บ่ฮู้จักสิคุยกับผู้ใดผมก็โทรหานายลูกพี่ผม เพิ่นก็ให้ความสำคัญ เพิ่น เห็นให้ความสำคัญกับพี่น้องไทบ้านเฮาเด้ เพิ่นก็บอกมาตรการแล้ววัตถุประสงค์และโครงการอิหยังขึ้นมาอยู่ เพิ่นก็บอกผมอยู่ว่าขันเจ้านี่ขันพี่น้องเฮาเป็นแบบนี้ปัญหาแบบนี้ให้โทรหาผมเดี๋ยวผมลงสิโทรให้คุยได้ฟังเด้อคือปัญหานี่แม่ต้องเข้าใจก่อนเนาะว่าผมนี่เป็นแค่นายดาบคัน action หลายไปผมจับนะผมจับได้แหละซ้ำสิไปจับอยู่ดอนมดแดงผมก็ไปจับได้ เดี๋ยวตำรวจพี่น้องเขาก็สิว่าจังสันจังสี่อีก แต่เขา ผมใจผมอยากลาออกเลยตอนนี้อยากเฮ็ดมากกว่านี้แล้วนะว่า บางทีตาดำๆหน้าแหล่ๆจังซี่ แต่ที่โตนแลนมาซึ่งมองนี่บ่แม่นหน่วยงานเลยบ่แม่นโรงพักบ่แม่นสถานบำบัดบ่แม่นหยังเลยเขาแลนมาหาก็เอาเป็นว่าผมจะซอยเท่าที่ผมซอยได้ในฐานะเพื่อนมนุษย์ลูกหลานนะแม่เนาะ
แม่น
ผมมีศักยภาพอยู่ตอนนี้อยู่อย่างเดียวก็คือโซเชียล ผมสิเอาโซเชียลผมเนี่ยถ้านำเลียนภูมิบังคับบัญชาให้เพิ่นได้รับรู้ว่าปัญหาของชาวบ้านรากหญ้าเบิ่งเนี่ยเฒ่าๆ80 ปีถูกหลานตีจนแขนบวมเย็บ4 เข็มแลนเขามาหาจอนนี่มือปราบ เดี๋ยวผมโทรหานายผมตอนเนี้ยผมเห็นแม่แล้วผมก็น้ำตาซึมมา โตผมน่ะมันสุดแล้วล่ะผมพร้อมสิลาออกแล้วล่ะผมก็บ่อยากอยู่แล้วล่ะ
แม่ใหญ่ก็ดังกลมๆก็ขึ้นก็ตีแม่ใหญ่ก็ไปใส่ก็ ดึกขวดดึกหยังใส่เรา บ่มีไผกล้าอันนี้ก็มัน ลุงว่าก็ถือตีหัวแตกเย็บ 4 เข็ม
ลุงว่าก็ มาเทศงาน
นะเดี๋ยวผมคุยกับนาย เว้าได้เด้อให้เว้ากับนายผมเลยเด้อ
บอกง่าย
จ้าจ้า
สวัสดีครับ
ขออนุญาตครับนายครับผมจอนนี่มือปราบครับนายขออนุญาตโทรมาเรียนรบกวนนายครับ
ว่าไงว่าไง
ตอนนี้ผมนั่งอยู่กับชาวบ้านเขามาพบผมที่ทุ่งนาผมเปิดลำโพงให้ชาวบ้านคุณยายอายุ78ปี พ่อใหญ่อายุ 80ปีครับนายครับขออนุญาตถ่ายคลิปน้ำด้วยครับเจ้านายครับ
ได้
คือ
ได้ครับได้ครับ
ครับนายครับด้วยความเคารพผมนำเรียนให้กับชาวบ้านได้ฟังแล้วว่า ผู้บังคับบัญชานายท่านนี้ท่านเล็งเห็นและช่วยเหลือชาวบ้านมาโดยตลอดและท่านมี ว่าวันที่1จะคิกออฟหรืออะไรต่างๆในส่วนของกระบวนการของเจ้านายแต่ตอนนี้ตากับยายท่านนี้สองท่านนี้นะครับโดนหลานซึ่งเอายายบอกเจ้านายเพิ่นฟังหมดอ่ะ ว่าสวัสดีครับ
เฮ็ดจั่งใดหลานมันขามันตีมันโหดมันได้ได้อันไหนก็บ่ยั่งแล้ว ยายเลยมาหาเจ้านายเพิ่นนี่ล่ะบ่ซอยยายแหน่บ่บ่มีบ่อนเพิงบ่อนพาดะเด้อปากก็บ่ได้เว้าก็บ่ได้มีแต่มันด่าอยู่คู่มื้อเฮ็ดจั่งใดหือ
อะไรนะครับนาย
หมายถึงที่ยายพูดคือหลานแกที่ด่าที่เป็นหลานติดยาเสพติดเหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับหลานติดยาเสพติดครับนาย ก็คือมีพฤติการรุนแรงในตอนนี้แกโดนเย็บ4 เข็มนะครับนายเดินมาพบผมพร้อมกระเป๋าเนี่ยครับ
ก็ต้องเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวจอนนี่ก็ต้องประสานโรงพักแล้วก็ไปเอาตัวเขาเนี่ยไปส่งโรงพยาบาล เขาจะส่งไปบำบัดเองโรงพยาบาล คือขณะนี้โรงพยาบาลทุกที่เนี่ยเขาจะรับเป็นนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขอยู่แล้ว ที่จะรับคนป่วยที่คือถือว่าเป็นมันก็เป็นภัยของ ถือว่าเป็นคนที่เสพยาเสพติดแล้วคลุ้มคลั่งเนี่ยมันก็เป็นภัยของชาวบ้าน
ครับ
ใครเห็นก็ต้องแจ้งตำรวจแต่ตอนนี้ตำรวจและก็สาธารณสุขเนี่ยเขาจะ นโยบายข้างบนที่ลงไปเนี่ยต้องเอาคนเหล่านี้ มันต้องแยกแยะว่าคนไหนที่สามารถที่จะ บำบัดกับตำรวจในชุมชนนั้นๆคือตอนนี้ตำรวจมีการในชุมชนที่มีการแพร่
ยายสั่น
ระบาดยาเสพติดก็จะมีตำรวจไปอยู่ถ้าสามารถที่จะ มาบำบัดกับ
ใช่เขา
ตอนนี้ได้ก็มา
ครับเข้าใจครับนาย
ถ้าต้อง อะไรนะ
คือตอนนี้กระบวนการที่นายนำเรียนอ่ะคือผมรับทราบและอธิบายให้ยายฟังแต่ยายกับตานำเรียนมาว่าแจ้งไปหลายรอบแล้วก็ อย่างนี้แหละครับนายก็พอทราบนะครับ ปัญหามันคืออย่างนี้นะครับ เขาดำเนินการไปหลายรอบแล้ว
ก็ต้อง ไม่เป็นไรก็โรงพักไหนเลยบางที แจ้งบางทีต้องโรงพักไหนเดี๋ยวผมแจ้งให้เดี๋ยวผมบอกผู้กำกับมาให้เอาโรงพักไหนเดี๋ยวเอาออกมาเอา ทีนี้ตรงนี้เลย
เอาโรงพักไหนยายสพไหนวะนี่
โรงพัก
สภ.ดอนมดแดงครับนาย
ค่ะ
นายนั้นชื่ออะไรหลานชื่อยังมานี่ที่เจ้ามานี่
แม่ใหญ่
หลาน
หลานชื่อว่าจังได
ธนพงศ์ กุณโคตร
นายธนพงศ์
ครับ
บ่หนู
ไม่จะให้ตำรวจเขาติดต่อกลับเบอร์ไหนอ่ะอันนี้มันคือขึ้นกับส
ชื่อเด่นชื่อกอบกอบ
สภ.ดอนมดแดงครับ
ตดอนมดแดงถูกไหม
สภอ.ดอนมดแดงครับนาย
สพดอนมดแดงแล้วจะเดี๋ยวผมประสานผู้กำกับเขาเลยให้โทรกลับเบอร์ไหนอ่ะ
ครับ เบอร์โทรติดต่อกับ
เอา098
มันต้องคุยกันรู้เรื่องเลยนะไปคุยบางทีชาวบ้านตำรวจฟังบางทีผมฟังทีผมยังไม่เข้าใจไม่เข้าใจ
098ครับ ครับนาย 098 ครับนายครับ
เดี๋ยวต้องฟังต้องค่อยๆเล่า
647
อะไร092
098ครับนายครับ
098
647
669
เป็นเบอร์ใครอะเบอร์เนี้ย
เป็นเบอร์ญาติของ
เป็นหลาน
เป็นหลานของยายกับตาที่ถูกทำร้ายมาครับตอนนี้มานั่งอยู่นี่อายุ80แล้วแก่ๆ
นั่นทีนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวถามนิดนึงว่า คนตอนนี้ไอ้น้องที่เสพยาเสพติดเนี่ยขณะนี้มันประมาณลองเล่าอาการให้ผมฟังหน่อยที่ผมจะได้บอกโรงพักเขาว่าเราไปถึงต้องทำอะไรได้บ้างอย่างเงี้ย
มาเล่าอาการให้ฟังหน่อยว่าอาการรุนแรงขนาดไหน
อาการเป็น ขนาดไหน
หนูก็บ่ค่อยได้เห็นเพราะว่าหนูอยู่ทุ่งนาค่ะ
ทำร้ายร่างกาย ตาเล่าให้นายฟัง
ตาเว้า
เอาไปไงวะ
บอกเลยบอกให้นาย
คืนนี่ก็ตี ลูกลุงมัน ลูกมันกับผมก็มีได้
เขาเสพยาตลอดไหม
เสพยามาตลอดไหม
เสพหมายถึงว่า
ตลอด
เสพมาตลอดครับเสพมา
ตอนนี้ยังเสพอยู่แล้ว
นะ เสพครับนายหลอนคุ้มข้างครับทำร้ายร่างกายครับ
หลอนเอาเขาขั้นหลอน
ใช่เข้าค่ำหลอน
อายุเท่าไหร่แล้ว
ครับแล้วก็ทำร้ายร่างกายมีพฤติการรุนแรงถึงนี่นะครับบาดแผลมาด้วยครับนายตอนนี้ครับนั่งอยู่ข้างๆผม
โอเคแล้วอายุเท่าไหร่แล้ว
อายุเท่าไหร่ครับหลาน
น้องคนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
26
เสพยาอายุเท่าไหร่
26 ปีครับนาย26ปี
โอเค เดี๋ยวผมจะคุยอย่างนี้นะเดี๋ยวผมจะคุยกับผู้กำกับดอนมดแดง
ครับ
แล้วให้ผู้กำกับดอนมดแดงเขาประสาน
เดี๋ยวลูก
เอาตัวมาเดี๋ยวเขาก็ต้องประสานกลับไปที่โรงพยาบาลเพื่อจะต้องส่งไปที่โรงพยาบาลเขาก็จะส่งประสานกันต่อในเรื่องของสาธารณสุขเขา
ครับ ครับเบื้องต้น ครับเบื้องต้นกราบขอบคุณนายมากครับนายครับครับ
ไม่เป็นไรก็เป็นหน้าที่แล้วต้องทำอยู่แล้วเพราะว่ามันจะ
ใช่ คือเขา
ปัญหามันก็จะ
ใช่ครับ
เยอะมันมีเยอะแยะอย่างเงี้ยคือเข้าใจว่ามันไม่ใช่มันมีเยอะมากอย่างเงี้ยเราก็บางทีชาวบ้านเขาไม่กล้ามาแจ้ง
ใช่ครับ
หรืออะไรต่างๆหรือแจ้งไปตำรวจก็อาจบางส่วนก็อาจจะ ไม่ได้หรือรับแล้วมันก็อย่างที่ผมเรียนนะ
ครับเข้าใจครับนาย ผมเข้าใจตำรวจด้วยกันอยู่แล้วครับ
มันไม่รู้จะไปขอที่ไหนไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีหลายๆส่วนมันก็มีระเบียบกฎเกณฑ์ต่างๆที่ต้องค่อยๆปฏิบัติไปแต่ว่าก็ถือว่าเป็นนโยบายคือเขาถ้าเป็นผู้เสพเขาจะเน้นการบำบัดเขาจะไม่จับเพราะจับไปก็มันก็ล้นคุกเขาก็จะเน้นการบำบัดแต่นี้การบำบัดมันก็ต้องยกเข้าใจว่าบางทีเนี่ยปัญหาของยาเสพติดมันไม่ได้มันมีปัญหาความยากจนปัญหาของครอบครัวอาจจะบำบัดหายแล้วกลับมาก็อยู่เหมือนเดิมอีกอย่างเงี้ยมันก็ติดยาอีกมันไม่ได้หมายว่าแก้ปัญหาแล้วมันจบเลยนะยาเสพติดเป็นปัญหาระดับรากหญ้า แล้วก็เป็นปัญหาที่มันแก้ต้องช่วยกันหลายภาคส่วนนะมันไม่ใช่ว่าตำรวจอย่างเดียว
ครับ
หรือใครมาแก้ได้อย่างเดียวเงี้ยมันก็ต้องช่วยกันอย่างเงี้ย
ใช่ครับใช่ใช่
นะเบื้องต้น ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะคุยกับผู้กำกับดอนมดแดงให้แล้วก็เดี๋ยวให้ผู้กำกับดอนมดแดงเขาประสานกับเบอร์เมื่อสักครู่นะ
ครับ
ก็อาจจะเดี๋ยวรอประสานกลับโอเคนะครับ
ครับก็นี่แหละครับเพราะถ้าเขามาให้ผมประสานนี่คงเขาท่านผู้กำกับเขาคง
ไม่เป็นไรไม่ได้ยินดีเลยครับยินดีเลยยินดีเลยยินดีเลยครับ
นายครับ ครับนายครับคือเขามาพบผมผมก็สงสารเขาครับนายผมก็ขาดที่พึ่งครับขาดที่พึ่งครับนาย
ดีแล้ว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 ครับดีแล้ว
ครับช่วยชาวบ้านครับนายครับสงสารครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับครับนายกราบขอบพระคุณนายมากครับ
ครับ สวัสดีครับครับ
ท่านนี้คือท่านผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านพลตำรวจโทภานุรักษ์หลักบุญขอบคุณเพิ่นเนาะยายเนาะ
จ้าขอบคุณหลายๆจ้า
ครับ ขอบคุณเด้อเจ้านายเด้อ คือผมเนี่ยขันสิไปสั่งพันตำรวจเอก ก็เป็นไปบ่ได้มันบ่เอื้อย สิโทรไปหาผู้กำกับเพิ่นนายครับ ด่าผมมาอีกสิบ่เสียผมมาบ่ผมแม่นบ่ ผมก็ต้องทำเรียนผู้รักผู้ใหญ่ที่เพิ่นมีอำนาจสั่งการและเพิ่นรับผิดชอบงานด้านยาเสพติด นี่ เพิ่นเห็นเพิ่นสงสารเพิ่นเว้าดีแห้ง และเพิ่นก็สิสั่งการขันตำรวจเด้ออย่างน้อยๆพี่น้องเฮาได้บรรเทาทุกข์ความเจ็บปวดในฐานะผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ผมได้ซอยพี่ซอยน้องเบื้องต้นผมซอยได้ย่ายกับตาได้สำนีผมมีนายผมมีเจ้านายที่เพิ่นเมตตาประชาชนเช่นกันกับที่ผมเมตตาประชาชน
อืม
หักแพงพี่น้องประชาชนเพิ่นสงสารเพิ่นห่วงใยเดี๋ยวเพิ่นสิสั่งการซอยแต่ขันทางพี่น้องทางตำรวจตำรวจแดงเพิ่นเห็นดีเห็นงามนำเพิ่นมาซอยย่ายกับตากับถือว่าเป็นบุญ พี่บุญน้องเฮา
เว้าให้ยายเว้าคนจะคำว่าเพิ่นบ่ซอยดอกมาเพิ่นก็มาซื่อๆเพิ่นก็ว่า
นะ นั่นก็จังซั่นที่ล่ะค
กลับืไปเพิ่นว่าร้อยเที่ยพันเที่ยแล้ว
อนี่แหละก็ถึงบอก เป็นร้อยเทือพันเทือเลยแม่นบ่
เพิ่นว่าเพิ่นก็ว่าเอง
ก็นี่แหละคือผมก็บ่ทราบเหตุผลเขาซึ่งผมก็เป็นนายดาบเว้าหลายเขาก็ด่า เว้าหลายเขาก็ด่าเว้าแห้งเสียงดังเขาก็มันใส่นี่แหละด้วยความว่าผมใจจมจากล่าออก
จั่งซี้
น้อยเนาะ แน่กฎหมายนี่เบิ่งที่ล่ะ80 ปีมานั่งถือตีจังซี่เว้ามาผมก็ของขึ้น
กล้าออกกล้าเขาก็นี่เราเท่า
หายว่าขาดอีหลีได้ลูกหลานเอ้ย
เอาสิยายคือตอนนี้เบื้องต้นในระดับ พื้นที่เฮาบ่ได้ว่าบ่ได้ตำหนิเขาอาจจะมีเหตุผลบางประการที่เขาบ่ได้ไปดำเนินการเนาะยายเนาะแต่คันเพิ่นได้รับคำสั่งจากผู้ช่วยผบ.ไปดำเนินการก็ถือว่าเป็นเรื่องดีที่หมอนี่สิได้เอาเข้าสู่กระบวนการนะ
เว้าซะ
ผมเฮ็ดมื้อนี้ผมก็ถือว่าสิ่งที่ผมเฮ็ดและซอยได้ก็คือเอาโซเชียลและนำเรียนผู้บังคับบัญชา ให้ดำเนินการซอยเหลือยายนะครับเนาะ
โอ้ยซอยยายยายบ่มีที่พึ่งพาอาศัยได้ขอเจ้ายาย
ก็ถึงว่าล่ะ คันสิอาศัยเข้ามานายดาบจอนนี่ผมบอกเลยว่า มันซอยพีซอยน้องยังบ่ได้เลยนะเวลานี้นะผมอำนาจผมก็ได้แค่ตามหน้าที่และถูกสั่งการมาเท่านั้น
เพิ่นก็ว่าจั่งซี้ล่ะอยู่หั้นก็ได้
ครับกับพี่น้องเฮาเดือดร้อนแบบนี้มาแทบทุกมือคันผมสิโทรไปรบกวนเล่าทุกมือผมก็เกรงใจเพิ่น
แม่น
แต่เคสนี้ผมเห็นเฒ่าพ่อเฒ่าแม่ยายเฒ่าเบิ่งที่ละครับอายุ80 ปี 78 ปีมานั่งตัวเหมาะอยู่จังซี่อยู่ตรงหน้าผมซึ่งหมองนี้บ่แม่นสถานที่หรือหน่วยงานหยังเลยที่เราต้องมา
หลานที่เพิ่นพามาเอานั่นที่นั่นหั่น
เข้าใจอ้ายเอื้อยๆพี่น้องเพิ่นก็ต้องคิดว่าจอนนี่สิซอยได้เขาผมก็นำเรียนพี่น้องเฮาล่ะครับว่าคันที่ล่ะครับถามว่าผมเนี่ยเป็นตำรวจคนดังก็จริงแต่ความว่าตำรวจคนดังผมก็เฮ็ดในกรอบหน้าที่และคำสั่งที่มอบหมายมาในตำแหน่งในหน้าที่สืบสวนจับกุมในคดีต่างๆนะครับแต่ปัญหาพวกนี้มันเป็นปัญหาเรื้อรังนะครับที่มันบ่แล้วบ่สิ้นสุดสักเทื่อนะครับเมื่อกี้เบื้องต้นก็นายยายได้ยินนำกันเนาะ ผู้ใหญ่ระดับตลเพิ่นเมตตายายเพิ่นพร้อมจะซอยเหลือเดี๋ยวเอื้อยเจ้ามือถือเจ้าโทรติดแม่นบ่เปิดเครื่องอยู่แม่นบ่รอรับสายเด้อเดี๋ยวจะมีตำรวจเพิ่นโทรมานะก็เว้าตามข้อมูลที่เกิดขึ้นให้เพิ่นได้ยิน ว่าอยู่บ้านใดบ้านใดก็จัง ให้เขาได้ไปดำเนินการต่อนะครับเบื้องต้นต้องกราบสวัสดีและพี่น้องท่านผู้กำกับสภ.ดอนมดแดงอย่าว่าผมเด้อครับเด้อพี่น้องตำรวจดอนมดแดงเฮาเป็นพี่เป็นน้องกันคันท่านยืนอยู่จุดผมท่านจะเห็นความห่วงใยประชาชนเช่นกันกับผมนะครับผมบ่ได้คิดว่าสิมาเฮ็ดเอาหน้าเอาตาหยังนะครับผมบ่ได้ย่างออกไปถนนไปไทยพ่อใหญ่แม่ใหญ่ได้ครับนี่อยู่เฮือนผมเด้
อืม
ต้องเข้าใจผมนะครับเนาะ เพิ่นเดือดร้อนเพิ่นมาหาผมฮอดเฮือนนะครับ มานั่งอยู่มุมนี่ผมยืนอยู่คอกควายพุ่น มีพี่น้องเพิ่นมาหาว่าซั่นบัดนี้ ว่าเฒ่าๆบัดพอคุยแล้วผมก็เลยถ่ายคลิปไว้นำแน่นะให้พี่ให้น้องเฮาได้ฮู้ว่านี่คือปัญหาสังคมที่มันบ่แล้วบ่สิ้นนะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยว ถ้าฟังข่าวนะเบื้องต้นก็ขอบคุณท่านผู้ช่วย ท่านพลตำรวจโทภานุรัตน์ รักบุญนะครับท่านผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ ที่เมตตาตากับยายช่วยเหลือคุณยายนะครับขอให้เจ้านายและครอบครัวสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อเจ้านายเด้อให้นายเป็นในอนาคตได้เป็นผบ.ตร.ไปเลยเด้อครับเด้อกุศลที่ผมซอยเหลือพี่น้องมาหลายๆก็ขออยู่ขอดันให้เจ้านายได้เป็นผบ.ตร.ว่าที่ในอนาคตต่อไปนะครับก็ขอบคุณหลายๆขอบคุณท่านตำรวจผู้กำกับการสภ.ดอนมดแดงขอบคุณตำรวจฝ่ายหน่วยงานอาทิเดอะทีมของดอนมดแดงนะครับที่จะเมตตายายนะครับเนาะก็จะว่าผมละกันนะครับ เพิ่นทุกข์ยากขันเฮาเป็นตำรวจเฮาบ่ซอยพี่น้องประชาชน ก็จะสิเป็นเห็นหยังครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทั่วประเทศที่เข้ามาชมคลิปครับขอเป็นฝากติดตามทีมงานผม